โอ้ยลมแรงมาหมาเลยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกๆคนตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดนวันนี้ก็มาพบกันในหน้าร้อนค่ะ สวยหมาเลยนะคะข้างล่างค่ะ เรือค่ะ เต็มเลยนะคะ ลมแรงค่ะ โอ้ลมเจ้าเอ้ย นี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้อนนะคะ ที่ร้อนเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้อุณหภูมินะคะ บางวันก็ยี่สิบเก้าองศา บางวันก็สามสิบองศาค่ะ แต่สำหรับที่ริมทะเลนะคะ ก็ไม่ค่อยร้อนค่ะ เพราะมันมีลมนะคะ ลมจะแรงมากเลยค่ะ ที่สวีเดนเขาจะมีดอกบัวด้วยนะคะ อันนี้แมวไม่รู้จักสายพันธุ์นะคะ แต่เป็นดอกเล็กๆค่ะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ซูมเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีเด็กนะคะ มาเล่นน้ำอยู่ค่ะ และก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเรือออกไปในทะเลนะคะ และคิดว่าเขาจะไปตกปลากันค่ะ ส่วนต้นยาว่านตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะใครอยากได้พันธุ์บอมานะคะ แมวจะเก็บให้ค่ะ พอแมวเดินทางไปถึงไทยแล้วแมวจะส่งให้นะคะ ถ้าใครอยากได้พันธุ์ยาว่านค่ะ ส่วนดอกไม้สีเหลืองยังไม่รู้จักเฉยนะคะ เดินมาเจอเห็นสวยดีก็เลยถ่ายมาฝากค่ะ ฉันคือดอกมะลิสวีเดนค่ะ กลิ่นฉันหอมเหมือนมะลิไทยเลยนะคะ แต่ดอกฉันเล็กๆค่ะกลีบดอกฉันบางๆค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นดอกไม้ที่บ้านแมวเองค่ะ แมวนวดลูกค้าเสร็จแล้วแวะมากินข้าวเที่ยงค่ะ ก่อนที่จะกลับไปนวดลูกค้าอีกนะคะ และนี่ก็คือคนสวนนะคะ Vad heter du?
Björn.
คนสวนชื่อว่าบิยอนนะคะ คนสวนของแม่ชื่อว่าบิยอนค่ะ หนังอยู่ในป่าดอกไม้นะคะวันนี้ ส่วนเสมอตอนอีแปลงหนึ่งก็กำลังสุกแดงแจ๋เลยนะคะ เดี๋ยวต้อง รีบเก็บก่อนค่ะ ก่อนจะไปนวดนะคะ เพราะถ้าไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวนกก็จะมากินหมดก่อนค่ะ เสมอตอนเป็นผลไม้ป่าหรือว่าสตรอเบอรี่ป่าของประเทศสวีเดนนะคะ และก็ในประเทศอื่นๆก็มีค่ะ เช่นนอร์เวย์ เดนมาร์ก และก็ฟินแลนด์นะคะ และก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อ เยอรมันก็น่าจะมี สวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะมีนะคะ เมื่อเสมอตอนหรือสตรอเบอรี่ป่าสุกนะคะ ก็เป็นการบ่งบอกว่าฤดูร้อนมาถึงแล้วค่ะ และก็ใกล้จะ เป็นวันที่พระอาทิตย์จะตกเที่ยงคืนนะคะ และก็กลางวันจะยาวนะคะ และก็จะร้อนมากๆค่ะ คนสวีเดนก็นิยมเก็บเสมอตอนนะคะ หรือว่าสตรอเบอรี่ป่าค่ะ โดยบางคนนะคะก็จะเอาไปทำแยมค่ะ เพื่อทาขนมปังนะคะ และบางคนก็ จะเก็บเอาไปกินเล่นค่ะ เสมอตนเป็นผลไม้ป่าที่มีขนาดเล็กนะคะ และก็จะมี ความเป็นเฉพาะตัวก็คือมีความหอมนะคะ และก็นุ่มค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ทั้งความหวาน ความหอม และก็ความนุ่มค่ะ แมวและก็ลุงมี่จะชอบมากๆเลยนะคะ เสมอต้นถ้าเจอที่ไหนจะต้องเก็บค่ะ และวันนี้เราก็ได้เสมอต้นมาถ้วยเล็กๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปทำให้แล้วนะคะ ว่าประเพณีที่เขากินเสมอต้นเขาจะทำกันแบบไหนค่ะ สิ่งที่คาดไม่ได้ก็คือดอยานะคะ ต้องเอาดอยาไปด้วยค่ะ เรานำดอยานะคะ มาโรยโลเสมอต้นค่ะ ถ้าบ้านเราก็เหมือนโรยโลตะคบเลยค่ะ และนี่ก็คือแบบที่เด็กๆและก็คนสวีเดนเขาทำกันนะคะ เขาจะไปเก็บแล้วเขาจะโรยแบบนี้พากลับบ้านค่ะ
Ska man utreda om polisen och Migrationsverket kan få utökade befogenheter.
Så gjorde man när jag var liten. Då plockade man smultron på strån. Har du hört talas om det eller?
Fem barn som under av närstående får av
Ska jag äta?
แล้วเราก็จะนำเสมอตอนนะคะ
Brottsoffermyndigheten. Ersättningarna rör två olika domar och uppgår till mellan
มากิน กันแบบนี้ค่ะ แบบลุงมี่กิน
อร่อย
เลยนะคะ
sexhundratusen och en komma två miljoner kronor per person. Och det är det högsta beloppet som myndigheten.
มาค่ะ มากินเสมอตอนกันกับพวกเราค่ะ
Smultron.
อืมกินนะ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของคนสวีเดนนะคะ ซึ่งคนถ้าไม่ได้มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนก็จะไม่ทราบตรงนี้นะคะ วันนี้แม่ก็เอามาฝากกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ